บทที่14ยังเป็นช่วงของการที่โยบพูดต่อพระเจ้าหลังจากโยบตอบคำพูดของโสฟาเพื่อนคนที่3แล้วโยบก็เริ่มหันมาพูดกับพระเจ้าในบทที่13ตอนท้ายบอกว่าฉันขอสู้คดีกับพระเจ้าแล้วโยบก็เริ่มคร่ำครวญพรรณนาต่างๆถึงสถานะของตนแล้วก็ถึงท่าทีที่เขาคิดต่อพระเจ้าโยบบทที่14มนุษย์ที่เกิดมาโดยผู้หญิงก็อยู่แต่น้อยวันเต็มไปด้วยความยุ่งยากใจเขาออกมาเหมือนดอกไม้แล้วก็เหี่ยวแห้งไปเขาหายไปอย่างเงาไม่ยั่งยืนคงอยู่แล้วพระองค์ทอดพระเนตรคนอย่างนี้หรือพระองค์ทรงนำข้าพระองค์เข้าสู่การพิพากษาโดยพระองค์หรือโยบได้คร่ำครวญถึงชีวิตของตัวเองว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเศร้าหมองแล้วก็มองว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยสั้นนักแล้วสุดท้ายชีวิตของมนุษย์ก็จะพบกับความตายในข้อที่7จนถึงข้อที่11และมนุษย์ขาดความหวังสิ้นหวังในบทนี้เราสังเกตว่าเมื่อโยบเริ่มพูด เขาเปลี่ยนจากตัวของเขาเองไปสู่มนุษยชาติทั้งหลายมันเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากก็คือว่าเมื่อเราเริ่มคุยกับพระเจ้าเราเริ่มคุยกับพระเจ้าสายตาของเราเนี่ยจะยิ่งฉลาดขึ้นสว่างขึ้นก้าวไกลขึ้นตอนแรกโยบในบทที่3พูดแต่ไม่น่าเกิดมาเลยมีแต่ตัวเองตัวเองตัวเองใช่ไหมต่อมาก็เริ่มมองไกลขึ้นไกลขึ้นเริ่มแทนที่จะเป็นความทุกข์ก็มองดูว่าพระเจ้ากับเขาทำกับเขายุติธรรมหรือเปล่าเขาเป็นชอบธรรมอยู่หรือเปล่านะตอนคุยมาตอนมาถึงบทที่14โยบเริ่มมองไกลขึ้นกว่าเดิมผมก็เลยมักจะสอนน้องเลี้ยงของผมว่าเวลามีปัญหาเนี่ยพูดคุยกับพระเจ้าพูดผิดพูดถูกพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพูดไปเถอะแต่พอพูดเสร็จแล้วเนี่ยมักจะมีการพัฒนาทางความคิดพัฒนาทางมุมมองในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นมากขึ้นเสมอเลยสมมุติมีบางคนมันทรยศเราหักหลังใส่ร้ายป้ายสีเราเราก็มาเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบคนนิสัยไม่ดีเลยข้าแต่พระเจ้าไม่องค์ไม่เอามาแล้วพระองค์บอกให้พระองค์รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่รักมันเลยมันรักมันไม่ได้ขอพระองค์ให้มันตายมันออกไปรถชนตายเลยมัน อย่างนี้ก็ได้นะครับลองอธิษฐานนี้ไปสิครับจริงๆพอลองอธิษฐานไปนี่หลายสักเย็นๆก็ได้หรือสัก 2-3 ครั้งอ่ะคำอธิษฐานจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองจะเริ่มเปลี่ยนว่า แต่ว่าก็สงสารเขาเหมือนกันนะถ้าเขาตายเดี๋ยวลูกนะพงจะก้อยเขาเก็บ เจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกับที่เขาทำกับข้าพงก็พอละในแล้วก็มันก็จะเริ่มเปลี่ยนซึ่งแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะผมก็ลองมาหลายครั้งละเมื่อเริ่มเอาอะไรเนี่ยมาทูลกับพระเจ้าทูลได้เรื่องไม่ได้เรื่องถูกพระคัมภีร์หรือไม่ถูกพระคัมภีร์มาแล้วแต่เนี่ยแต่พอยิ่งทูลพระเจ้าเข้าใกล้พระเจ้าอ่ะมุมมองฝ่ายวิญญาณสติปัญญาจากเบื้องบนมันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นจากโยบผู้สนใจแต่ทุกข์ของตัวเองทุกข์ของตัวเองคุยกับพระเจ้าคุยไปคุยมามาถึงบทนี้ตอนนี้เขาเริ่มมองโอ้ใช่มนุษยชาติทั้งหลายชีวิตของเขาก็สั้นนักในที่สุดก็พบกับความตายช่วงชีวิตสั้นๆของมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าโยบเริ่มต้องบอกว่ามนุษย์ที่เกิดโดยผู้หญิงมีมนุษย์คนไหนที่ไม่ได้เกิดออกมาจากผู้หญิงบ้างมีใครอาดัม ทำไมเกิดจากผู้หญิงโอเคอ๋อไม่นับอาดัมหนึ่งคนนอกนั้นเกิดจากผู้หญิงหมดพระเยซูยังเกิดมาจากผู้หญิงเลยใช่ไหม มนุษย์ที่เกิดจากผู้หญิงแล้ว หมายถึงใครวะก็หมายถึงมนุษย์ทุกคนนั่นแหละแต่แล้วทำไมต้องบอกผู้หญิง คือเขาจงใจชี้ให้เห็นถึงคือส่วนใหญ่เขาจะนับแบบลูกพ่อใช่ไหมตามเชื้อสายบิดาใช่ไหมแต่ว่าโยบยกคำเนี้ยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเกิดจากต้นกำเนิดเขาเนี่ยผู้ให้กำเนิดเขาก็ช่างอ่อนแอคือภาพของผู้หญิงในสมัยคือเป็นคนยกของหนักๆไม่ได้อ่อนแอไม่แข็งแรงในผู้หญิงสมัยนี้ยกของหนักได้สบายนะเมื่อกี้ก็ไปยกไฟมาให้เลยนะ แต่ภาพสมัยนั้นคือผู้หญิงเขาอ่อนแอบอบบางดังนั้นโยบจึงยกประโยคนี้เพื่อชี้เห็นว่าดูสิแม้กระทั่งผู้ให้กำเนิดของมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยยังเป็นคนที่อ่อนแอเลยดังนั้นมนุษย์อ่อนแอชีวิตของมนุษย์นั้นสั้นแล้วก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปหมดตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันที่จากโลกนี้ไปทุกวันของชีวิตมีเรื่องสารพัดเข้ามาไม่จบไม่สิ้นพอเคลียร์เรื่องนี้จบยังไม่ทันจบดีไอ้เรื่องใหม่มันก็อีก2เรื่องพอเคลียร์2เรื่องมันอีกเข้ามา8เรื่องโอ้เต็มไปหมดชีวิตของมนุษย์นั้นช่างสั้นและเต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้ใดจะเอาสิ่งสะอาดออกจากสิ่งมลทินได้ไม่มีสักคนก็คือโยบอธิบายว่าเนื่องจากทุกคนเนี่ยเป็นคนบาปหมดเลยทุกคนเนี่ยไม่สะอาดไม่สมบูรณ์ 100% หมดเลยดังนั้นไม่มีใครสามารถเอาสิ่งดีออกมาได้เลยไม่มีเลยสักคนที่ทำอย่างนั้นคือข้อนี้ก็เป็นความจริงด้วยเนื่องจากมนุษย์เป็นคนบาปดังนั้นมนุษย์ไม่สามารถทำดีได้อย่างแท้จริงการทำดีของเราทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมักจะมีความเห็นแก่ตัวความอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นเราทำคนทั้งหลายทำดีเพราะเหตุมีแรงจูงใจอันไม่บริสุทธิ์ต่างๆเพราะว่าข้างในของมนุษย์เนี่ยเป็นคนที่สกปรกเป็นคนที่เป็นมลทินแต่ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เราไม่เหมือนกับสมัยของโยบโยบยังไม่มีพระเยซูเนาะวันนี้เมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เหตุฉะนั้นผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วใครก็ตามที่ต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ก็เลยทำแบบนี้ไงพระองค์ไม่ได้มาเปลี่ยนนิสัยเราที่ไม่ดีไม่ใช่พระองค์ไม่ได้มาให้เรามีนิสัยดีขึ้นไม่ใช่แต่พระองค์มาเปลี่ยนจิตวิญญาณที่เป็นมลทินจิตวิญญาณที่มีบาปซึ่งจิตวิญญาณที่มีบาปเนี่ยมันจะสะท้อนมาเป็นพฤติกรรมความคิดคำพูดการกระทำที่มีบาปพระองค์เปลี่ยนใหม่เป็นคนใหม่ทั้งสิ้นพระองค์เปลี่ยนไอ้ข้างในของเราเนี่ยกลายเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ดังนั้นพอใครก็ตามมาเป็น christian แล้วยังทำบาปไหมยังทำบาปเหมือนเดิมเพราะว่าเนื้อหนังมันชินซ้อมมา 20-30 ปี <laughs> ซ้อมทำบาปซ้อมอิจฉาซ้อมโมโหซ้อมเกลียดซ้อมอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันข้างในมันเริ่มเปลี่ยนละข้างในจากเมื่อก่อนเป็นข้างในบาปเนี่ยซึ่งถ้าเป็นข้างในเป็นมลทินข้อนี้ก็บอกไม่สามารถเอาสิ่งที่ดีออกมาได้เลยมันก็ออกมาแต่มลทินนั่นแหละพระเยซูก็บอกงี้ใช่ไหมสิ่งที่ออกมาจากมนุษย์น่ะก็คือความชั่วร้ายต่างๆมากมายแต่พอคนที่ต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์พระวิญญาณเข้าไปในชีวิตของเขาพระองค์เปลี่ยนจิตวิญญาณของเขากลายเป็นจิตวิญญาณที่ชอบธรรมจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เนี่ยวันนี้เนี่ยเราผู้ต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยเรามีจิตวิญญาณใหม่ละจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ชอบธรรม ดังนั้นมันมีสัญญาณชัดๆอันหนึ่งที่ในเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อเราเป็น christian แท้พอเรากลับใจจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะทำบาปถามว่าทำบาปไหมก็ยังทำอยู่ยังทำอยู่ยังทำเยอะกว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าหลายคนด้วยซ้ำไปแต่ว่าข้างในเนี่ยมันไม่มีความสุขที่จะทำบาปละเรามันถูกเปลี่ยนใหม่แล้วมันเป็นคนชอบทำแต่คนชอบทำยังติดนิสัยทำบาปอยู่เนี่ยนะแต่ว่าข้างในมันถูกเปลี่ยนแล้วแล้วพอการเปลี่ยนแปลงจากข้างในเนี่ยจึงทำให้ชีวิตของ christian จำนวนมากเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยเหตุนี้คนที่บอกว่าเป็น christian แล้วแต่ว่าชีวิตของเขาโอ้ยกี่ปีกี่ปีก็ไม่เปลี่ยนยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยผมเองตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยเป็น christian จริงๆหรือเปล่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าคนที่มีเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่ได้ต้องเปลี่ยนแต่แค่อาจจะมีความชั่ว 2,000 อย่างฮะเปลี่ยนไปสัก20 อย่าง 30 อย่างยังก็ต้องมีเปลี่ยนนะแต่ว่ามี 2,000 อย่างยังไงปัจจุบันนี้ 2,000 อย่างเหมือนเดิมอาจจะ 2,400 เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปเงี้ยอันนี้ไม่น่าสงสัยแล้วเฮ้ยเป็น christian จริงๆหรือเปล่า ดังนั้นแต่ว่าเราไม่ต้องไปดูคนอื่นนะดูเราแล้วกันนะดูเราว่าถ้าข้างในมันสกปรกข้อที่4ตรงนี้บอกว่าไม่มีทางเอาสิ่งที่ดีออกมาได้เลยแล้วก็ทุกคนเป็นมลทินหมดดังนั้นจึงไม่สามารถเอาสิ่งที่สะอาดมาได้ไม่มีใครทำได้แต่ว่ามีคนหนึ่งทำได้พระเยซูคริสต์พระองค์เปลี่ยนไอ้ที่สกปรกเนี่ยให้มันสะอาดแล้วก็เลยสามารถมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราข้อที่5ก็เป็นประเด็นน่าสนใจข้อที่5บอกว่าวันเวลาของเขาถูกกำหนดไว้เสียแล้วจำนวนเดือนของเขาก็อยู่กับพระองค์ทรงจำกัดขอบเขตของเขาไม่ให้เขาผ่านไปได้ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็ลึกซึ้งและเป็นประโยชน์มากวันเวลาของผมเนี่ยของอาจารย์กื้อเนี่ยของผมเนี่ยถูกกำหนดไปแล้วจากโต๊ะขอบนี้จนถึงขอบโต๊ะนี้เรียบร้อยแล้วกำหนดไปแล้วและไม่มีใครสามารถผ่านขอบเขตนั้นไปได้สมมุติพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บพระเจ้ากำหนดไว้แล้วกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าผมรวยมากมีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่างๆมากมายงั้นทุ่มเงินทั้งหมดเพื่อที่จะไปถึงตรงนี้ทุ่มให้ตายก็ไม่เกินขอบนี้ <laughs> ข้อนี้บอกเอาใหม่เอาใหม่ระหว่างที่ผมกำลังดำเนินชีวิตอยู่มาถึงตรงนี้ปรากฏว่ามีคนเกลียดชังมากก็ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เลยนะยิงเข้ามาใส่ที่บ้านโอ้โหจำได้ขอโทษนะครับยังไม่ถึงเวลาต่อให้นิวเคลียร์20ลูกผมก็ไม่ตายตายไม่ได้เพราะว่าพระองค์ทรงกำหนดวันของเขาเอาไว้แล้วข้อนี้มีประโยชน์ไหนมีประโยชน์มากก็คือว่าหากวันนี้เราต้องสูญเสียคนที่เรารักไปให้เรารู้เถอะว่าอ๋อไม่มีทางยืดไปจากนั้นมากอีกแล้วบางคนเข้าใจผิดบางคนว่าเนี่ยไม่น่าเลยถ้าวันนั้นฉันพาแม่ไปโรงพยาบาลทันแม่ก็คงไม่ตายไม่จริงวันนั้นต่อให้ยกโรงพยาบาลไว้ที่บ้านหรือไปทันแม่ก็ตายอยู่ดีเพราะว่าถูกกำหนดเอาไว้แล้วไว้อย่างนั้นดังนั้นก็เป็นคำหนุนใจและปลอบประโลมใจและขณะเดียวกันเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่ต้องหวั่นกลัวความตายคือว่าถ้า พระองค์กำหนดขอบเขตกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วจำนวนเดือนกี่เดือนวันกี่วันกี่ชั่วโมงกำหนดเอาไว้แล้วดังนั้นถ้าพระเจ้าไม่ให้ฉันตายขอโทษนะครับคุณไม่มีทางฆ่าฉันได้แต่ถ้าพระเจ้าให้ฉันตายมดเดินชนฉันฉันก็ตายได้ <laughs> เพราะว่ามันถึงเวลาตายของฉันแล้วดังนั้นพอเราเข้าใจความจริงนี้เนี่ยเราก็จะมีทัศนคติต่อความตายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนเหนือโลกก็คือว่าแม้คนที่เรารักตายไปใช่ไหมเราก็จะไม่รู้สึกผิดหรือว่าโศกเศร้าเกินไปนักเพราะเรารู้ว่ามีเวลากำหนดสำหรับเขาแล้วก็เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับคนที่เรารักหรือเกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่หวั่นกลัวคือว่าถ้ากำหนดของเขายังไม่ครบเนี่ยซึ่งพระเจ้ากำหนดเอาไว้แล้วเขาก็จะไม่มีทางไปหรอกเขาก็จะรอดพ้นรอดปลอดภัยอยู่ดีสามารถไว้ใจในพระเจ้าได้และที่สำคัญก็คือว่าคนที่กำหนดสำหรับผมนะขอบนี้จนถึงขอบนี้เป็นคนที่รักผมมากจนยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อผมทุกทรมานละทิ้งทุกอย่างเพื่อผมแล้วคิดดูพระองค์จะไม่กำหนดวันเวลาจำนวนเดือนที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุดสำหรับผมหรือใช่ไหมคือตายเร็วไปก็ไม่ดีเดี๋ยวไม่ได้สอนโยบใช่ไหม <laughs> ก็ต้องมีสอนโยบด้วยแล้วก็ตายช้าไปก็ไม่ดีเดี๋ยวอาจจะนานกว่านี้อาจจะหลงหายหรืออะไรเงี้ยก็กำลังดีละพระเจ้าเตรียมเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกันพระองค์ผู้ทรงกำหนดเดือนของคุณว่าคุณจะอยู่กี่เดือนหรืออยู่กี่วันเนี่ยเป็นพระองค์ผู้ทรงรักคุณอย่างสุดหัวใจดังนั้นไว้ใจได้เลยว่าพระองค์กำหนดวันเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับคุณแน่นอนก็เลยรู้สึกชอบข้อนี้มากข้อที่7จนถึงข้อที่10โยบมองว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะว่าต้นไม้มันมีความหวังแต่ทำไมฉันไม่มีความหวังแล้วก็งงไปยุ่งอะไรกับต้นไม้โยบบอกว่าดูต้นไม้นะต้นไม้เนี่ยมันถูกตัด เคยเห็นเขาตัดต้นไม้ใช่ไหมที่หมู่บ้านของผมบางทีเขาตัดครึ่งต้นไม้เลยโอ้ตอนแรกไม่เข้าใจไม่รู้โอ้สงสารต้นไม้ไปตัดมันอย่างนั้นมันตายหมดเลยเปล่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนโผล่มาอีกแล้วนะ ต้นไม้มันถูกตัดมันก็แตกหน่ออีกนะมีหน่ออ่อนๆโผล่ออกมาไม่หยุดต้นบางชนิดเนี่ยอย่างเช่นต้นกล้วยเนี่ย <laughs> ฝันหมดแล้วเนี่ยมันก็โผล่มาอีกนอกเรื่องนะขอหนุนใจนะครับใครมีบ้านไม่จำเป็นอย่าไปปลูกกล้วยนะ <laughs> เคยปลูกต้นหนึ่งนะ พอจะรื้อมันตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาอีกตัดแล้วมันก็โผล่มาอีกต้องขุดใช้เวลานานมากกว่าจะกำจัดมันออกจากในสวนบ้านได้งั้นถ้าไม่คิดจะปลูกเป็นถาวรจริงจังก็อย่าไปปลูกกล้วย <laughs> แต่โอเคกลับมาเข้าเรื่องเป็นอย่างเงี้ยโยบบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยทำไมต้นไม้เนี่ยมันถูกตัดแล้วมันก็ยังเป็นขึ้นมาอีกมันก็ผุดขึ้นมาอีกได้มันได้น้ำมันก็แตกกิ่งออกมาแต่มนุษย์พอตายไปแล้วก็หมดไปจบไปมันไม่ขึ้นมาอีกไม่ยุติธรรมโยบแค่จะชี้ให้เห็นว่าใช่ชีวิตของมนุษย์เนี่ยสั้นนักถูกกำหนดเอาไว้แล้วเรียบร้อยโดยพระเจ้าแล้วก็ทุกสิ่งที่เขาทำขณะช่วงเวลาที่เขากำหนดเนี่ยพอเขาจากไปมันจะไม่เกี่ยวข้องกับเขาอีกเลยมันก็จะสูญไปต้นไม้เนี่ยแม้มันมีอายุอยู่สัก20ปี พอตัดมันเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาอีกมันก็มีลูกมันอาจจะมีอะไรกิ่งก้านอะไรโผล่ออกมาอีกแต่สำหรับมนุษย์โดนตัดเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็หมดกันทั้งนั้นเลยจบสิ้นกันแล้วก็ไม่มีอีกข้อที่11ถึง12เราเห็นว่าดูเหมือนโยบเนี่ยจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องชีวิตหลังความตายจริงๆด้วยเหมือนกับอย่างที่ผมกล่าวถึงก่อนหน้านี้เขาบอกว่าน้ำขาดจากทะเลสาบและแม่น้ำก็เหือดแห้งไปฉันใดมนุษย์ก็นอนลงและไม่ลุกขึ้นอีกฉันนั้นจนฟ้าไม่มีอีกและเขาก็ไม่ตื่นปลุกเขาจากหลับก็ไม่ได้คือโยบพูดถูกไหมถูกแล้วแต่ว่าถูกแค่มุมหนึ่งถูกแค่มุมของร่างกายก็คือว่าเมื่อมนุษย์ตายไปนอนลงแล้วก็ไม่ฟื้นอีกเลยนอนแล้วก็นอนเลยไม่สามารถตื่นขึ้นมาจากหลับได้แต่ว่าโยบยังไม่รู้เหมือนที่เรารู้ไงอ๋อถ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์ตายไปแล้วก็จะเป็นขึ้นมาจากความตายมีกายใหม่ในพระเยซูได้ดังนั้นก็ในมุมของโยบเขาเข้าใจเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในโบราณมากสมัยอับราฮัมความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสมัยของเราโยบไม่รู้ว่าร่างกายสามารถเป็นขึ้นมาจากความตายได้แต่ดูเหมือนว่าแม้นโยบไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเป็นขึ้นมาจากความตายแต่เขาก็อยากไปที่นั่นอยากจะตายโอ้อยากให้พระองค์ซ่อนข้าไว้ในแดนคนตายปกปิดข้าไว้จนพระพิโรธของพระองค์ผ่านพ้นไปอยากให้พระองค์กำหนดเวลาให้ข้าพระองค์และระลึกถึงข้าพระองค์โยบบอกว่าโอ้มีกำหนดไว้แล้วใช่ไหมพระองค์เจ้าข้ายังไม่ถึงอีกเหรออยากให้ถึงเร็วๆอยากให้พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ไปสงบไปพักสงบไปซ่อนอยู่ในแดนคนตายในช่วงเวลานั้นเขาเชื่อว่าพอมนุษย์คนใดตายไปแล้วก็จะไปอยู่ในแดนคนตายเป็นที่เงียบสงบมืดมิดและอยู่ที่นั่นตลอดไปชั่วนิรันดร์เพราะว่ายังไม่มีการเปิดเผยเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายการพิพากษาในสวรรค์ในนรกในอะไรยังไม่มีการพูดถึงในสมัยนั้นเพราะว่าเป็น 4,000 ปีที่แล้วเราสังเกตได้จากในข้อที่14ที่โยบบอกว่าถ้ามนุษย์ตายแล้วเขาก็จะมีชีวิตอีกได้หรือโยบครับได้ถ้าเชื่อในพระเยซูแต่ตอนนั้นพระเยซูยังไม่มา เราก็เลยรู้เยอะกว่าโยบไงนะเพราะว่าโยบยังไม่เจอแต่ตอนนี้เขาคงรู้แล้วล่ะข้าพระองค์คอยอยู่ตลอดวันประจำการของข้าพระองค์จนกว่าการปลดประจำการของข้าพระองค์จะมาถึงข้อนี้ก็เท่นะคือโยบใช้ภาษาทหารบอกว่าเนี่ยที่วันนี้เนี่ยเขามีชีวิตอยู่คือเขายังประจำการอยู่เดี๋ยวถึงเวลาก็จะปลดประจำการแล้วเมื่อทหารเนี่ยเข้าไปในกองทัพเขาอาจจะได้คุมรถถังสุดเท่โอ้โหใหญ่แล้วก็เช็ดทำความสะอาดรถถัง แล้วก็ดูแลรถถังนั้นอย่างดีไม่ว่าจะดีสักแค่ไหนก็ตามอยู่มาวันหนึ่งเมื่อเขาปลดประจำการไอ้รถถังนั้นน่ะกับเขาเนี่ยไม่เกี่ยวกันสงสารรถถังไม่เปื้อนรอยเยอะเลยไม่เช็ดอีกไปทำสีใหม่อีกอ๋อไม่เกี่ยวแล้วครับคุณปลดประจำการแล้ววันนี้ก็เหมือนกันวันนี้โทรศัพท์มือถือของเราที่ยังมีอยู่เนี่ยพอเรายังไม่ปลดประจำการมันก็ยังเกี่ยวข้องกับเราอยู่ อีกไม่นานพอปลดประจำการมันก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วบ้านของเรามอเตอร์ไซค์ของเรารถของเราไอ้ต่างๆที่เรามีเนี่ยที่มันยังเกี่ยวข้องกับเราเพราะว่าเรายังอยู่ในประจำการอยู่แต่เมื่อกำหนดเวลามาถึงวันปลดประจำการมาถึงเนี่ยพอตายไปแล้วก็จะไม่มีชีวิตอีกหมายถึงว่าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปในกิจการบทที่24ข้อที่15ในฮิบรูบทที่9ข้อที่27หรือข้ออื่นๆในพระคัมภีร์พระเจ้าได้เปิดเผยในเวลาต่อมาหลังจากสมัยของโยบให้รู้ว่าไม่ว่าคนชอบธรรมหรือคนอธรรมสักวันหนึ่งทุกคนจะฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วยืนอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าทุกคนเนี่ยต้องฟื้นหมดเลยแต่จะมีฟื้นสองแบบคือคนที่เชื่อในพระเจ้าฟื้นมาปั๊บเนี่ยได้กายใหม่แบบกายพระเยซูแต่ส่วนคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าฟื้นมาเหมือนกันมีกายยังไงก็ฟื้นกายเหมือนเดิมนะอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เข้าสู่การพิพากษาคนที่เชื่อในพระเจ้าพระเยซูรับโทษแทนแล้วดังนั้นเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พิพากษาเนี่ยเขาทำสองอย่างก็คือว่าพระเจ้าทำสองอย่างให้ลงโทษกับให้รางวัลทีนี้เนื่องจากโชคชัยเนี่ยลงโทษไปเรียบร้อยแล้วมันก็เหลือแต่ส่วนให้รางวัลงั้นก็รับรางวัลอย่างเดียวประมาณนี้นะพระเยซูลงโทษแต่ว่าส่วนโชคเลือดเนี่ยอีกคนหนึ่ง <laughs> เขายังไม่ได้ไม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมดังนั้นรางวัลมีไหม <laughs> รางวัลก็ไม่มีไม่นับเพราะว่าความชอบธรรมของมนุษย์เป็นเหมือนกับผ้าขี้ริ้วในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่ลงโทษเนี่ยมีมากมายเลยแล้วก็ต้องลงในบึงไฟนรกซึ่งประเด็นนี้เนี่ยถ้าไปดูลึกซึ้งลึกซึ้งนะจะน่ากลัวมากทีเดียวก็คือว่าเนื่องจากร่างกายเป็นขึ้นมาจากความตายอ่ะพอร่างกายเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ยแสดงว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันยังอยู่ขึ้นมาด้วยแสดงว่าลงไปในนรกเนี่ยเวลาเผาก็ร้อนนะแต่ที่นั่นหนอนไม่ตายไฟไม่ดับแค่นั้นเองก็คือว่าจะตายก็ไม่ตายแต่มันร้อนเคยถูกไฟลวกน้ำร้อนลวกอะไรไหมมันเจ็บแค่ไหนแค่โดนมือโดนอะไรนิดเดียวใช่ไหมนี่มันโดนทั้งตัวแล้วไอ้ความรู้สึกมันยังอยู่อ่ะคือถ้าสมมติโอ้เฉพาะจิตวิญญาณของฉันก็ไปลงในนรกเฮ้ยช่างมันบางทีจิตวิญญาณคงจะไม่ค่อยรู้สึกนะ <laughs> มันแค่จิตวิญญาณแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกเป็นขึ้นมาจากความตายดังนั้นแต่รายละเอียดพระคัมภีร์ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่แค่นี้ก็น่าหวาดเสียวละดังนั้นไม่จำเป็นก็อย่าไปนะครับนรกเนี่ย <laughs> ให้เชื่อวางใจในพระเยซูเอาไว้ ข้อที่16โยบเชื่อว่าเขาจะยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าแม้นเขาไม่มีการรับรองว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามในข้อที่15บอกว่าพระองค์จะทรงเรียกข้าพระองค์จะตอบพระองค์จะทรงอะไรอาวรณ์พระหัตถกิจของพระองค์คือระลึกถึงข้าพระองค์และบัดนี้พระองค์จะนับก้าวของข้าพระองค์แต่มิได้จ้องจับผิดข้าพระองค์ก็คือสักวันหนึ่งพระเจ้าก็จะมาสนใจเขาแล้วก็ดูชีวิตของเขาในข้อที่18ถึงข้อที่22สะท้อนถึงความสิ้นหวังของโยบเมื่อเขาพิจารณาดูชีวิตที่เหลือของเขาว่าโอ้ถ้าชีวิตของเขาเป็นอย่างนี้จนวันตายชีวิตของเขาช่างสิ้นหวังถ้าไม่มีการแทรกแซงจากพระเจ้าในข้อที่18บอกว่าภูเขาก็ทลายพังลงไปก้อนหินก็ถูกย้ายไปจากที่ของมันน้ำก็เซาะเสียกระแสน้ำก็พัดดินไปพระองค์ทรงทำลายความหวังของมนุษย์แบบนั้นเลยก็คือน้ำพัดมาดินมันก็ถูกพัดไป น้ำเซาะหินเซาะทรายทรายก็ร่วงทรายก็ไปหมดเลยและพระเจ้าก็ทำเช่นนั้นกับความหวังของมนุษย์พระองค์ทรงชนะเขาและเขาก็ร่วงหลับไปเมื่อพระเจ้าตั้งใจให้มนุษย์คนนี้สิ้นหวังหมดอนาคตมันก็จะเป็นเหมือนกับน้ำที่เซาะทรายที่พัดไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นดังที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเราเรารู้ว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเราเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้อนาคตและความหวังใจดังนั้นสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราแต่โยบพูดมนุษย์ทั่วๆไปไงกว้างๆว่าดังนั้นพระเจ้าชนะเขาเสมอแล้วเขาก็แพ้เสมอไม่ว่าเขาตั้งใจอยากจะได้รับสิ่งดีอะไรก็ตามถ้าพระเจ้าจะไม่ให้เขาได้สิ่งดีคนนั้นไม่มีทางได้สิ่งดีในชีวิตและถ้าพระเจ้าจะให้เขาได้รับสิ่งดีคนนั้นก็จะได้รับอย่างแน่นอนโยบอธิบายว่าในอนาคตเนี่ยต่อให้ลูกหลานของมนุษย์ได้รับเกียรติมนุษย์คนนั้นก็ไม่รู้อยู่ดีต่อให้ลูกหลานของมนุษย์คนนั้นตกต่ำลงสิ้นเนื้อประดาตัวมนุษย์ก็ไม่รู้อยู่ดีบางคนบอกว่าโอ้ทำเอาไว้เพื่อลูกหลานแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกหลานมันก็ไม่เกี่ยวกับตัวเขาอยู่ดีดังนั้นสิ่งที่ต้องสนใจคือว่าวันนี้เราดำเนินชีวิตอย่างไรมากกว่าบางคนเก็บสะสมเงินทองแล้วก็พระคัมภีร์ก็เตือนว่าโอ้ชีวิตของเจ้าอยู่ไม่นานไม่เป็นไรงั้นก็เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานนะพระคัมภีร์บอกลูกหลานเป็นยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับเจ้าอยู่ดีดังนั้นเจ้าควรจะใช้สิ่งที่มีอยู่วันนี้ในสิ่งที่เหมาะสมถูกต้องและถวายเกียรติแด่พระเจ้าดังนั้นมนุษย์เนี่ยรู้แต่เพียงความเจ็บในร่างกายของตนเองและคร่ำครวญเพื่อตนเองว่าอะไรเกิดขึ้นกับตนเองในบทนี้เราเห็นว่าโยบได้ทูลต่อพระเจ้าว่าชีวิตของมนุษย์นั้นช่างสั้นและเล็กน้อยและเต็มไปด้วยมลทินส่วนพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ถ้าพระเจ้าจะเอาเรื่องกับมนุษย์คนใดก็ไม่มีใครรอดพ้นการลงโทษจากพระเจ้าได้เพราะว่าทุกคนล้วนอ่อนแอแล้วก็ไม่ได้เรื่องใช้การไม่ได้เล็กน้อยและโยบบอกว่าพระเจ้ากำหนดวันเวลาของมนุษย์แต่ละคนเอาไว้แล้วดังนั้นเขาไม่สามารถผ่านขอบเขตที่กำหนดไว้ได้ไม่ว่าเขาจะพยายามมากสักเพียงไรก็ตามไม่ว่าเขาจะดิ้นรนทำอย่างไรก็ตามในที่สุดเขาก็จะต้องตายในวันที่เขาต้องตายอยู่ดีพระเจ้าทรงกำหนดทุกอย่างเอาไว้แล้วรวมทั้งวันเวลาของเราและของคนที่เรารักด้วยดังนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นจงยอมจำนนแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจอันดีเลิศของพระเจ้าเถิดแล้วก็จบการโต้แย้งรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งก็คือโยบพูดก่อนโยบพูดแล้วเอลีฟัตมาพูดแล้วก็โยบก็ตอบเอลีฟัตพอเสร็จแล้วก็บินดัดมาพูดโยบก็ตอบบินดัดแล้วโสฟามาพูดแล้วโยบก็ตอบโสฟาพอตอบโสฟาครบเสร็จปุ๊บก็เลยนำคดีขึ้นทูลต่อพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์มีคนหนึ่งที่ข้าพระองค์จะฟ้องเขาคนนั้นชื่อว่าพระยาเวห์โยบนำคดีของตนทูลต่อพระเจ้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไป